แอนโธนี่ อีลังกากำเนิดร่างทองที่รังหมาป่า สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการขุดกระแส และวันนี้อยู่กับผมต้น วี อาร์ ครับ การย้ายทีมในวงการฟุตบอลนะครับ มันไม่ใช่แค่การเปลี่ยนสโมสรครับ แต่เป็นการพลิกโฉมเส้นทางอาชีพเลยก็ว่าได้ครับ อย่างเช่นในรายของแอนโธนี่ อีลังกานะครับ ซึ่งถือว่าน่าสนใจมากครับ เพราะนี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนครับของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ครับ โดยตัวเขาเองนั้นนะครับได้ตัดสินใจออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปอยู่กับน็อตติ้งแฮมฟอเรสต์ในฤดูกาลที่ผ่านมาครับ แม้ว่าเขาเองนั้นจะยังเป็นดาวรุ่งที่มีอนาคตสดใสครับ แต่ตอนนี้เองครับเขาก็ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเขาคือหนึ่งในนักเตะที่มีศักยภาพที่จะยิ่งใหญ่ในพรีเมียร์ลีกได้ครับ หลังจากที่เขานั้นนะครับไม่ได้มีโอกาสลงสนามบ่อยเท่าไหร่กับทีมเก่าครับ เอเลนกาเองนั้นเลยเลือกที่จะมาย้ายอยู่กับ น็อตติ้งแฮมฟอเรสต์ ภายใต้การคุมทีมของนูโน่เอสเปริซานโตครับที่ก็ให้โอกาสเขาเล่นเป็นตัวหลักในแผงเกมรุกนะครับ และก็เอลังกานั้นนะครับก็ได้ใช้ทักษะความเร็วครับการเลี้ยงบอลที่โดดเด่นกลายเป็นฟันเฟืองสำคัญในเกมรุกของ น็อตติ้งแฮมฟอเรสต์ ครับและพิสูจน์ได้ว่าเขาคือคนที่ทีมขาดไม่ได้ครับโดยเกมที่ ฟอเรสต์ พบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นนะครับทีมเก่าของเขาเนี่ยถือว่าเป็นช่วงเวลาที่แฟนบอลฟอเรสต์จะไม่มีวันลืมเลยครับเมื่อเอลังกานั้นใช้ความเร็วและเทคนิคที่ไม่เหมือนใครครับหลบหลีกกองหลังของแมนยูก่อนจะซัดบอลเข้าไปตุงตะข่ายอย่างเด็ดขาดทำให้ทีมคว้าสามแต้มสำคัญเอาไว้ได้ครับและในฤดูกาลนี้เองนะครับเอลังกานั้นไม่ได้แค่ยิงประตูสำคัญในเกมที่พบกับทีมเก่าของเขาอย่างแมนยูเท่านั้นนะครับแต่ฟอร์มการเล่นของเขาเนี่ยยังสะท้อนถึงการพัฒนาขึ้นอย่างรวดเร็วครับเขากลายเป็นผู้เล่นที่ยากจะหยุดยั้งด้วยความเร็วและทักษะการเลี้ยงบอลที่ยอดเยี่ยมครับอีกทั้งยังสามารถสร้างโอกาสให้เพื่อนร่วมทีมทำประตูได้อย่างสม่ำเสมอนะครับโดยเอลังกานั้นนะครับเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ น็อตติ้งแฮมฟอเรสต์ นั้นสามารถพึ่งพาได้ในทุกๆสถานการณ์ครับไม่ว่าจะเป็นการทำประตูหรือการทำแอสซิสต์ครับในฤดูกาลนี้เองนะครับฟอเรสต์เองก็กำลังโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับกับการมีลุ้นตำแหน่งท็อปโฟร์ในพรีเมียร์ลีกครับซึ่งจะพาพวกเขานั้นได้ไปเล่นในรายการใหญ่อย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้าด้วยครับเอลังกานะครับถือว่าเป็นหนึ่งผู้เล่นสำคัญครับที่เสริมความแข็งแกร่งให้กับแนวรุกของทีมด้วยการเคลื่อนที่ที่เฉียบขาดครับและความสามารถในการทำประตูฟอเรสต์ไม่เป็นเพียงแค่ทีมที่แข็งแกร่งนะครับแต่พวกเขากำลังกลายเป็นทีมที่ทุกคนต้องจับตามองในฤดูกาลนี้ครับจากการพัฒนาผลงานที่น่าทึ่งในฤดูกาลนี้นะครับเอลังกาดาวรุ่งวัย ยี่สิบสอง ปีครับกำลังเดินมาถูกทางครับสู่การเป็นหนึ่งในนักเตะที่ยอดเยี่ยมที่สุดในพรีเมียร์ลีกครับโดยหากเขานั้นยังคงสามารถรักษาฟอร์มที่ยอดเยี่ยมแบบนี้ต่อไปได้ครับเชื่อเลยครับว่าต่อไปนั้นเขามีโอกาสที่จะกลายเป็นกำลังสำคัญให้กับทีมชาติของเขาอย่างสวีเดนในอนาคตอันใกล้นี้แน่นอนครับและหากฟอเรสต์เองนั้นนะครับยังคงสามารถรักษาฟอร์มการเล่นแบบนี้เอาไว้ได้ครับพวกเขาจะกลายเป็นหนึ่งทีมครับที่ยากที่จะหยุด young ที่สุดในพรีเมียร์ลีกครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างครับกับอีลังกานะครับผมก็ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับสุดท้ายนี้ครับก็ขอฝากทุกท่านกดไลค์กด Subscribe ครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงาน เก้าสิบ นาทีด้วยนะครับเพราะฟุตบอลเป็นเรื่องของ เก้าสิบ นาที